Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ สุดยอดมากครับเมื่อวานนี้ครับเข้าสามนอยเลยนะครับผม ใครที่ไม่ได้ดูครับถือว่าพลาดนะครับเมื่อวานนี้นะครับผม นอยพิเศษเข้าตรงๆเลยนะครับล่างสี่สามนะครับบนออกเจ็ดสามนะครับ พลาดพลาดแต่บนนิดนึงนะครับ เฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับ ส่วนนอยปกตินะครับเข้าหนึ่งสองนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี ออกหนึ่งสองล่างอีกนะครับ สรุปแล้วเข้าทั้งสามนะครับสามนอยเลยนะครับเมื่อวานนะครับ มา แล้ว มาดูงวดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตรสองตัวตรง ไปกับ บนล่าง มาดูเลยนะครับผมได้นั่งคำนวณไว้แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ จะคัดให้เลยนะครับ ดูที่นอยพิเศษนะครับ จะมาครับนอยพิเศษมาหลักศูนย์นะครับ คือศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นศูนย์ วิ่งห้า นอยพิเศษจะมาหลักศูนย์นะครับ มาดูที่นอยปกตินะครับ มีเจ็ดสาม สามเจ็ด สี่ห้า ห้าสี่ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นสี่วิ่งเจ็ด นอย วี ไอ พี สามสี่ สี่สาม สี่แปด แปดสี่ เมื่อวานก็เจ็ดได้เจ็ดสามนะออกเจ็ดสามแต่วันนี้คำนวณได้เจ็ดสามอีกเมื่อวานสามสี่สาม วันนี้คำนวณมาได้สี่สามอีก ไม่แน่ไม่นอนครับหวย ฮานอยบางวันก็ออกแต่ตัวเก่านะครับ ช่วงหนึ่งออกแปดหกแปดหกอยู่ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งของ วี พี นะครับ เด่นแปดวิ่งสาม ใครที่มีตัวชอบก็จับใส่ได้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับ ไปเล่น ไปเล่นแต่ละนอยเลยนะครับรวมตัวเลขไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันมันก็ออกสับกันนะครับ แต่บางวันก็ออกตรงๆนะครับเหมือนเมื่อวานก็ออกตรงๆเลยนะครับสามนอยนะครับมี วี ไอ พี นะครับมาเอาของสิบสองของปกติไปออก วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานเข้าสามตัวเลยนะครับ สุดสุดปังมากครับผมใครที่ไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับถือว่าพลาดนะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับเป็นสูตรสองตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ